แต่วันนี้มาหาโบมือสองทั้งสองคันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ สุดพิเศษมากๆเลยค่ะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าตัว Accord ตัวนี้เนี่ยเขามี warranty แบตเตอรี่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางจากศูนย์ Honda อยู่แล้ว อย่าง Camry ก็มีจากศูนย์ Toyota และใครที่ซื้อกับเราวันนี้แล้วมาจากคลิปนี้เท่านั้นโบมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกให้สูงสุดถึง สอง ปีเลยค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะสำหรับหน้าจอคันนี้ก็มีให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนะคะ Honda Lane Watch นะคะที่เวลาตบไฟเลี้ยวนะคะบริเวณด้านซ้ายปุ๊บแบบนี้นะคะ คุณจะเจอกับนะคะกล้องที่ส่องทางด้านซ้ายมือสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับ blind spot นะคะ ทุกคนก็จะมีเตือนออกนอกเลนนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูข้างในกันต่อ ตัวนี้นะคะก็เป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน ทุกคนบัวจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ดูดิขนาดเป็นตัวรองท็อปก็มีหลังคาซันรูฟให้นะคะ วันนี้ค่ะบัวให้ไปเลยอย่างที่ย้ำไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกที่ศูนย์บริการโตโยต้าสำหรับคนที่ถามราคานะคะอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างเช่นเจ้าคันนี้ค่ะ Honda Accord Hybrid Test ราคาปกตินะคะเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพัน วันนี้ใครมาจากคลิปนี้เอาส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว Camry คันนี้ ราคายังไม่ตั้งรถเพิ่งมารอตรวจสภาพแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ แต่เรามี warranty ให้แน่นอนเพราะรถที่เราคัดมาไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไฟแท้ใครอยากได้คันนี้ทักมาขอราคาพิเศษ เพราะว่าแอบเอามาถ่ายก่อนนะคะนายยังไม่ได้ตั้งราคาเลยรถเพิ่งเข้าสภาพนี้เลยค่ะ
PCC CAR รถสวย ไลน์แอด แอท PCC CAR
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยค่ะ วันนี้มาเจอกับโบอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้โบมาเปิดคลังนะคะสำหรับเจ้าตัวรถพลังงานทางเลือกในบ้านเรานะคะ ช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าอยากจะมองหารถที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แต่อยากได้รถขนาดไซส์ใหญ่ที่ใหญ่กว่ารถไฟฟ้าในบ้านเราที่มีณตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะโบก็เลยมานะแนะนำสำหรับรถพลังงานทางเลือกอย่างเช่นเทคโนโลยี HYBRID ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในบ้านเรานะคะอย่างแพร่หลายแล้วก็อยู่มานานแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ HYBRID เนี่ยจะหมดกังวลเรื่องของแบตเตอรี่เรียบร้อยเพราะตอนนี้นะหาง่ายอะไรหาง่ายแล้วก็ดูแลง่ายด้วยและก็ที่สำคัญนะทั้งสองคันนี้ประหยัดจริงๆค่ะ วันนี้ค่ะโบมีนะคะเจ้าตลาดทั้งสองแบรนด์ที่อยากจะมาแนะนำสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่เป็น D segment แล้วได้ HYBRID ด้วย ข้อดีของการซื้อมือสองนะทั้งสองคันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าวันนี้ไปป้ายแดงได้จ่ายเงินดาวน์แน่นอนค่ะแสนห้าหมื่นบาทนะคะขึ้นไป แต่วันนี้มาหาโบมือสองทั้งสองคันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ สุดพิเศษมากๆเลยค่ะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ วันนี้ค่ะโบเลยอยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับเจ้าตัวนะคะ Honda Accord Hybrid Test คันนี้ก่อนเลยแล้วกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Hybrid Test ปี สองพันสิบเก้า อันนี้จะเป็นท็อปสุดของตัว Honda ที่มีในกลุ่ม D segment ที่เป็น Hybrid นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยได้เป็นตัว Test เลยก็จะมาพร้อมกับ Honda Lane Watch นะคะแล้วก็มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะแต่ยังไม่ใช่ panoramic นะ แล้วก็จะเป็นนะคะ ตัวท็อปสุดก็จะมีนะทั้งตัว Adaptive Cruise Control นะคะ มีทั้งตัวช่วยเตือนออกนอกเลนนะคะ มีทั้งตัวช่วยเบรกด้านหน้าตัวนี้มีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ทุกคนนะคะมาดูภายในของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ ก็จะถูกตกแต่งด้วยเบาะที่เป็นสีส้มแบบนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวที่เป็นตัว Hybrid H เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะสำหรับหน้าจอคันนี้ก็มีให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนะคะ Honda Lane Watch นะคะที่เวลาตบไฟเลี้ยวนะคะบริเวณด้านซ้ายปุ๊บแบบนี้นะคะ คุณจะเจอกับนะคะกล้องที่ส่องทางด้านซ้ายมือ เพราะอย่างนี้เวลาเราขับรถเนี่ยส่วนใหญ่คนขับจะเห็นชัดในตำแหน่งขวา แต่จะเห็นได้น้อยกว่าในตำแหน่งซ้าย เขาก็เลยมี Honda Lane Watch ตัวนี้มาให้ และที่สำคัญตัวนี้ยังมีตัวนะคะช่วยเบรกด้านหน้า แล้วก็เป็นตัว Adaptive Cruise Control พร้อมกับตัวช่วยในการปัดรถกลับเข้าหาเลนของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะคะการลื่นไถลนะก็สมกับเป็นตัวท็อปที่ต้องจ่ายป้ายแดงในราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะสำหรับด้านหลังค่ะของเจ้า Accord คันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเหมือนที่โบบอกไป ใครที่อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมัน เราไม่ได้ใช้รถแบบเยอะขนาดนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเราจะเน้นรถใหญ่เน้นนั่งสบายทั้งทุกคนทุกคนในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วย ผู้สูงอายุด้วย ตัวนี้เลยเป็นสิ่งที่โบมองว่ามันตอบโจทย์นะคะ เพราะว่ามันสามารถประหยัดน้ำมันได้นะคะสูงสุดถึงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยก็ว่าได้นะคะ และสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะ เดี๋ยวโบพาไปดูนะคะ ก็เหมาะสมกับความที่เป็น D segment เนาะก็จะได้ พื้นที่เก็บของหรือพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะแน่นอนแหละนะก็ตามสไตล์ตัว Accord นี่ทุกคนดู และอีกหนึ่งข้อดีนะ มันก็เกือบๆจะเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งแล้ว เพราะว่าเบาะด้านหลังนะคะ มันสามารถที่จะพับได้ด้วยนะคะ พอเราดึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะสามารถพับเบาะหลังลงไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะทุกคนนะ แบบนี้เลยนะคะ มันจะพับลงมาได้แบบทั้งแผงแบบนี้เลยนะคะเพียงแค่ดึงอ่าแบบนี้ แต่มันจะไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ แต่ทุกคนจะสามารถพับได้ทั้งแผงแบบนี้ ถามว่าได้เรียบขนาดนั้นไหมก็ไม่ แต่ถ้าเกิดสมมติวันนี้คุณจะขนของยาวๆ ขนต้นไม้สนขนราวขนอะไรต่างๆ คุณสามารถที่จะพับเรียบแบบนี้ได้เหมือนกัน โดยปกติไม่พับเนี่ยพื้นที่ก็เยอะพออยู่แล้ว แต่พอพับเนี่ยพื้นที่ก็ เพิ่มเข้าไปเนี่ยสำหรับใครที่อยากขนของยาวๆ และใครอยากได้คันนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจสภาพรถยนต์แล้วจากบริษัท Go Inspection สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ตรวจทั้งคันเลยค่ะ ประตูหน้าประตูหลังซ้ายขวา บริเวณฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหลังนะคะ แล้วก็รวมถึงระบบไฟต่างๆของรถคันนี้ค่ะ และไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ใครที่กังวลในเรื่องของรถนะคะ ว่าวันนี้ซื้อมือสองไปจะเจอกับปัญหารถชนหนักหรือเปล่า รถน้ำท่วมรถกอไม้นะคะ หรือว่าจะเจอกับปัญหาเครื่องยนต์เกียร์และเบรกอะไรแบบนี้หรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเจ้าตัว Accord ตัวนี้เนี่ยเขามี warranty แบตเตอรี่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางจากศูนย์ Honda อยู่แล้ว อย่าง Camry ก็มีจากศูนย์ Toyota และใครที่ซื้อกับเราวันนี้แล้วมาจากคลิปนี้เท่านั้นโบมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกให้สูงสุดถึง สอง ปีเลยค่ะ เลือก Accord Hybrid เข้าสู่ Honda เลือก TOYOTA Camry สองจุดห้า Hybrid เข้าสู่ Toyota เอาละค่ะ เดี๋ยวโบพามาดูคันนี้กันต่อเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนะคะ TOYOTA Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวท็อปของเจ้าตัว Hybrid นะคะ เพราะว่าเจ้าตัว Hybrid เนี่ยมันจะเป็นมีตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามของ เอช วี Premium แต่วันนี้เหมือนที่บอกค่ะโบจะมาแนะนำรถน่าใช้ประจำเต็นท์แล้วกัน คันไหนจะใช่ คันไหนจะโจรสำหรับคุณนะคะ ก็เลือกคันนั้นไปนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวพามาดูคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้ยังไม่ใช่ เอช วี Premium เบาะหลังยังไม่ได้มีการปรับไฟฟ้าและควบคุมนะคะ เครื่องเสียงจากด้านหน้าได้ แต่รูปลักษณ์รูปโฉมทั้งสองคันมันสวยเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะถูกชะตากับคันไหน เพราะการซื้อรถโบมั่นใจเลยว่าวันนี้ถ้าคนอื่นมาดูรถเราก็อาจจะบอกว่ารถเราไม่สวย คันนู้นสวยกว่า แต่เราเองเป็นคนใช้เองเป็นคนผ่อนเอง แล้วมันจะต้องอยู่กับเราไปอีกหลายปี เลือกคันที่ใช่เลือกคันที่ชอบ อย่าไปสนใจเสียงรอบข้างเลยนะคะอ่ะมาดูคันนี้ต่อค่ะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ สังเกตไหมคะว่ารถที่เป็นขนาด D segment ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะเจอกับรถที่เป็นโทนสีเข้มค่ะ ก็ด้วยความที่เป็นขนาดของสีเนาะ รถใหญ่นะคะใช้สีเข้มนะคะ ก็จะทำให้ดูสวยดูมีอำนาจ แต่ถ้าเป็นรถเล็กควรจะใช้สีสว่าง เพราะมันจะทำให้รถเนี่ยดูใหญ่ขึ้นตามขนาดของรถค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับ blind spot นะคะ ทุกคนก็จะมีเตือนออกนอกเลนนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูข้างในกันต่อ ตัวนี้นะคะก็เป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน ทุกคนบัวจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ดูดิขนาดเป็นตัวรองท็อปก็มีหลังคาซันรูฟให้นะคะ แล้วก็มีอะไรต่างๆให้มากมาย มีระบบ Navi ให้นะคะ แล้วก็มีโหมด อี วี ให้เลือก มี auto brake hold ให้ มีระบบการขับขี่ให้ เบาะตัวหน้านะคะ เป็นไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว สองจุดห้า Hybrid นะ ก็สมกับราคาค่ะ พอเป็นตัวรองท็อปก็จะถูกกว่าตัวท็อปนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากใช้ออปชันอะไรมากมาย คือขับรถจนเซียนและเอาจริงๆบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ขับรถจนเซียนแล้วน้อง บางทีมีระบบตัวช่วยอะไรมากมาย ก็ไม่เท่าพี่ขับเองก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะประหยัดงบนะได้พอสมควรประมาณหนึ่งเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยว part ต่อไป มาดูบริเวณนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของตัว Camry คันนี้กันบ้าง ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่เดี๋ยวขออนุญาตกุญแจก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาดู ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะกุญแจเป็น keyless เหมือนกันนะคะทุกคน อ่า สามารถเปิดจากรีโมทได้แบบนี้ เปิดเข้ามาดูปุ๊บ มันเด้งเปิดเองให้อัตโนมัติเลยเห็นไหม เมื่อกี้โบเปิดแค่รีโมทตัวนี้นะคะ ทุกคนข้อเสียนะคะก็คือเบาะหลังจะไม่ได้สามารถพับได้เหมือนกับตัว Accord Hybrid H นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวรองท็อปเนาะ ก็แล้วแต่บางคนบอกว่าพี่ไม่ได้ขนของหรอกนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์แม่แรงอะไรต่างๆนะคะ ยังมีครบเลย คันนี้เหมือนกันค่ะ มีตรวจสภาพจาก Go Inspection แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ใครที่มีความกังวลในการซื้อรถมือสองไม่แปลกหรอกค่ะ ลูกค้าหลายคนที่ซื้อรถมือสองกับโบเนี่ยกังวลอย่างแรกเลยน้องเรื่องราคาพี่ไม่เกี่ยง แต่พี่กลัวว่ารถมันจะไม่ดีเพราะรถหนึ่งคันอยู่กับพี่ไปอีกนาน พี่ต้องเสียค่าผ่อนแล้ว ต้องเสีย เขาบอกว่ามีรถเท่ากับรถเนาะต้องเสียค่า maintenance แล้วต้องเสียค่าประกันค่าพรบแล้ว พี่ไม่อยากจะต้องมานั่งเสียค่าซ่อมเพราะพี่จะตามมาด้วยเสียค่าเวลาด้วย เพราะฉะนั้นมาหาโบจบเลยค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็น TOYOTA Camry สอง จุดห้า นะคะ HYBRID คันนี้ปี สิบเก้า เหมือนกัน หรือจะเลือกเป็นเจ้าตัว Accord Hybrid Test Top Top แบบนี้ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคันไหนก็ได้ คันไหนก็ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะโบให้ไปเลยอย่างที่ย้ำไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกที่ศูนย์บริการโตโยต้าสำหรับคนที่ถามราคานะคะอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างเช่นเจ้าคันนี้ค่ะ Honda Accord Hybrid Test ราคาปกตินะคะเราตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพัน วันนี้ใครมาจากคลิปนี้เอาส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้าตัว Camry คันนี้ ราคายังไม่ตั้งรถเพิ่งมารอตรวจสภาพแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ แต่เรามี warranty ให้แน่นอนเพราะรถที่เราคัดมาไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม้แท้ใครอยากได้คันนี้ทักมาขอราคาพิเศษ เพราะว่าแอบเอามาถ่ายก่อนนะคะนายยังไม่ได้ตั้งราคาเลยรถเพิ่งเข้าสภาพนี้เลยค่ะใครสนใจทั้งสองคันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ จะอยู่เหนืออยู่กลางอยู่อีสานอยู่ใต้ก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านคุณเช่นเดียวกัน อยากดูรถอยากดูตะเข็บดูไฟล์ตรวจสภาพไม่หนำใจ ทักมาและโทรมาตามไลน์ด้านล่างนี้ หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้นะ นัดหมายกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายค่ะ หรือทีมช่างของเราเพื่อทำการตรวจสภาพรถนะคะ แล้วก็วิดีโอคอลได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้าตัวนะคะรถยนต์พลังงานทางเลือกอย่างเช่นเจ้าตัว รถยนต์ HYBRID นะทั้งสองคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปหน้า ทุกคนอยากให้โบรีวิวรถอะไร อยากสอบถามเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ